กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับผม ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกเด้อครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองคือเก่าครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อนะครับผมที่สำคัญผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามช่องให้นะครับเนาะ บ่ฮักก็ให้สงสารละพี่น้องซอยกดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ของเจ๊กหนึ่งวันฉลองให้นำเด้อครับผมก่อนอื่นเลยพี่น้องครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเนาะก็ต้องขอแสดงความ ยินดีนะครับเนาะขอแสดงความยินดีกับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับเนาะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับเนาะของ ศิลปินที่ผมเนี่ยคุณหน้าคุณตาและก็มักหลายนะครับผมนะฮะอ้ายไหมไทยนั่นเองเนาะครับเนาะนะฮะเป็นหยังจังหวะจังสั่นนะครับผมเป็นหยังจังหวะแสดงความยินดีนะครับกะหลังจากที่นะครับผมน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับเนาะ ถูกปลดนะครับเนาะถูกปลดแบบ บ่ทันได้ตั้งโตนะครับเนาะกะหลังจากที่ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะน้องไดมอนด์ก็รับทราบเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยได้เปิดโอกาสให้เจ้าของนะครับเนาะไปออดิชั่นนะครับผมรายการหมอลำไอดอลสองนะครับผมอยู่ทีมบิวจิตรชริยานะครับเนาะพี่น้องก็คือสิได้เห็นกันแล้วล่ะนะครับเนาะว่ามือที่น้องน้องไดมอนด์ก็ไปออดิชั่นนะครับเนาะกะ สะพายนะครับกีตาร์ไปนำนะฮะอ่าแล้วก็ไปร้องไปล่ำเนาะให้ พี่บิวจิตรชริยานี่แหละนะครับเนาะที่เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมสีม่วงบอกครับผมนะฮะกะผลออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมนะแสดงความยินดีกับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรได้ไปต่อนะครับเนาะเข้ารอบนั่นเองพี่น้องครับผมเข้ารอบแล้วเข้ารอบแล้วผมก็ดีใจเนาะนะครับอย่างน้อยกะห่วยไปเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงย่ำใดนะครับเนาะก็ต้องได้จับมือก็ต้องได้ให้กำลังใจหน้าฮ้านหน้าเวทีน้องไดมอนด์ตลอดถ่ายรูปนำตลอดเด้นะครับผมอ่ะบัดเนี่ยนะครับเนาะข่าวดีผ่านไปแล้วบัดนี้อ่าเมื่อวังยี่สิบสามชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเนาะยี่สิบสามชั่วโมงที่ผ่านมาที่เพจของน้องนะครับผมไดมอนด์ฤทธิไกรนี่แหละน้องไดมอนด์เพิ่งก็ได้โพสต์รายยาวเลยเพราะว่ามันมีอ่า เคลื่อนมายังครับผม เอฟ ซี เนาะครับเนาะทั้ง เอฟ ซี น้องไดมอนด์แน่ทั้ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นะครับเนาะกะมีการแบบ คอมเมนต์นะครับโน่นนี่นั่นต่างๆสาดใส่กันไปกันมากเพราะว่าแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับผมอ่ะน้องไดมอนด์ก็เลยได้ออกมาเว้าครับพี่น้องนะครับร่ายยาวที่เพจของตัวเองนะครับผมผมไดมอนด์ฤทธิไกรขอใช้พื้นที่นี้เพื่อตอบประเด็นต่างๆที่ออกมาซึ่งตอนนี้ทำให้ไดมอนด์เองก็ไม่สบายใจเพื่อนว่าเนาะไดมอนด์อยากขอชี้แจงประเด็นต่างๆที่ทุกท่านคาดคาดหวังหรือสงสัยและเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบนะครับไม่ว่าทางบวกหรือทางลบต่อไดมอนด์เองและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือการสั่งปลดอย่างไม่การสั่งปลดอย่างที่เคยได้โพสต์ก่อนหน้านี้ไดมอนด์ยืนยันคำเดิมครับว่าไดมอนด์ยังไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนว่าเพราะอะไร ขอชี้แจงการดื่มน้ำเมานะครับดื่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามผมมาตลอดผมเคยพูดเสมอว่าผมไม่ดื่มส่วนเรื่องที่ผมหยุดงานนะครับนั้นหลักๆมาจากเรื่องสุขภาพเป็นหลักเพราะผมนะครับคิดว่าการหยุดงานนั้นผมหยุดจริงๆเนื่องจากผมเป็นภูมิแพ้นะครับแต่ทุกๆครั้งจะมีคำยืนยันนะครับผมจากแพทย์นะฮะผมมีการลางานทุกครั้งนะจะมีใบ ยืนยันจากแพทย์ทุกครั้งเนาะแล้วก็เรื่องอื่นๆนอกเหนือจากนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับในส่วนของประเด็นที่สองน้องไดมอนด์บอกว่าไดมอนด์ได้เซ็นสัญญากับทางวงสาวน้อยเป็นเวลาสามปีครับจบฤดูกาลปีนี้แล้วยังเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีแต่เท่าที่ได้ฟังจากบอสออกมาพูดในคลิปถือว่าเป็นการคืนสัญญาให้กับศิลปินและสามารถไปขึ้นวงไหนก็ได้ แล้วกับประเด็นที่สามนะครับประเด็นที่สามก็คือนะการไปวง สองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ไดมอนด์ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ไปวงสองนะครับนะตัวไดมอนด์เองนะฮะยัง ตอนนี้ยังไม่ได้ไปสังกัดที่ไหนทั้งสิ้นเพราะตั้งใจไว้ว่าอยากให้เวลาครอบครัวตามที่คิดไว้ก่อนนะส่วนรายการหมอลำไอดอลโชว์ที่ผมนะฮะ ผมยังคงมีความตื่นเต้นนะครับผมและก็ลุ้นกันต่อไปว่าไดมอนด์จะได้ไปต่อนะครับหรือไม่นะฝากเป็นกำลังใจให้กับไดมอนด์ด้วยนะครับนะทั้งนี้ไดมอนด์นะฮะยังคงยืนยันคำเดิมครับว่ายังรักวงสาวน้อยและนะขอขอบพระคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจซอนุชและทีมผู้บริหารทุกท่านถ้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ให้โอกาสผมในวันนั้นคงไม่มีผมในวันนี้ที่ชื่อไดมอนด์แน่นอนนะครับซึ่งไดมอนด์ยังคงภูมิใจเสมอที่ได้ร่วมงานและสร้างผลงานบนเวทีแห่งนี้ไดมอนด์ยังจำไม่ลืมวันแรกจนถึงปัจจุบันไดมอนด์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับได้พัฒนาตัวเองหลายๆด้านและยังคงนะครับขอบคุณมิตรภาพดีๆจากคนในวงสาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับไดมอนด์แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับขอบคุณอีกครั้งรักสาวน้อยเหมือนเดิมครับลงชื่อไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับนี่ก็เป็น การออกมาโพสต์ชี้แจงนะครับเนาะในประเด็นต่างๆที่อาจจะเป็น เอฟ ซี ของน้องไดมอนด์เองหรือว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี นะครับผมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับทั่วโลกนะครับที่เพิ่นยังของใจค่าใจอยู่นะครับเรื่องกินเหล้ากินเบียร์นะครับผมเมานะครับผมหัวล่าน้ำแล้วเฮ็ดงานบ่ได้อันนี้ตัดออกไปเพราะว่าน้องไดมอนด์ชี้แจงแล้วว่าเรื่องน้ำเมาเนี่ยบ่ดื่มอีหลีนะครับเนาะแล้วในเรื่องของการลางานนะครับอาจสิลางานดูบ่หรือว่าจังใด นะครับผมก็บ่ทราบได้เนาะและเพิ่นก็ชี้แจงเรื่องการลางานนะฮะน้องไดมอนด์เป็นภูมิแพ้พี่น้องนะครับพี่น้องก็คือสิฮู้เนาะว่า อ่าขนาดตาเฮาไปไปฟ้อนหวานๆอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับผมถ้าแม่นบ่แม่นช่วงหลังฝนตกนะครับ ห่วยหน้าเวทีนี่ไงกลุ่มทีบเลยล่ะพี่น้องครับผมนะฮะห่วยต่างคนก็ต่างม่วนเนาะครับเนาะลางคนก็เต้นอยู่อยู่กับหม่องลางคนก็เต้นแบบเต้นแลนก็มีนะครับเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้ดินทรายน่ะมันไงขึ้นมาผู้ใดเป็นภูมิแพ้นะครับผมที่เป็นหมอลองหมอลำอยู่เทิงเวทีก็ได้รับฝุ่นเต็มๆนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนี่ล่ะนะครับไปหาหมอยามใดก็ว่ามีอ่าใบเส้นจากหมอนะครับผมมายืนยันว่าอันนี้คือลาจริงบ่ได้ลาไปเล่นๆบ่ได้ลาไปรับงานไสเนาะครับเนาะ <laughs> อ่าบัดทีนี้เรื่องสัญญาสัญญานะครับเนาะนะฮะเฮ็ดกับวงเนี่ยสามปีนะครับเนาะแต่ว่าอ่าเหลือปีหนึ่งฤดูกาลหนึ่งนะครับแต่ว่าน้องไดมอนด์ก็เลยเคลียร์ว่าเออถ้าเพิ่นบอกจังซี่บ่โจออกมาบอกจังซี่ก็ส่ำกับเป็นการคืนสัญญาให้กับทางศิลปินว่าซั่นนะฮะแล้วก็อ่าหลายๆคนนะครับผมซาลือออกว่าว่าเออน้องไดมอนด์นาสิไปอยู่วงอ่าวงสองสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์น้องไดมอนด์ก็บอกว่าบ่ทันได้ไปบ่ได้ตัดสินอีหยังหลังจากนี้นะครับเนาะก็ขอใส่เวลากับครอบครัวนะครับเนาะแล้วก็ขอทำหน้าที่ของเจ้าของนะครับนั่นนั่นก็คือการอ่า เข้าไปออดิชั่น นะครับผมอยู่ในรายการ ทางช่องเวิร์กพอยต์ก็คือหมอลำไอดอลโชว์ ซีซั่นสองนั่นเองนะครับก็จะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องไดมอนด์คือเก่าเด้อครับผมนะฮะในอนาคตบ่มีผู้ใดฮู้เนาะในอนาคตบ่มีผู้ใดฮู้นะครับในส่วนของ เอฟ ซี นี่ล่ะนะครับแต่ว่าน้องไดมอนด์ก็คือสิฮู้เจ้าของอยู่ดอกว่าอ่ะสิไปไสจังใดมาจังใดเนาะนะครับอย่างน้อยน้องไดมอนด์ก็บอกว่าบ่ถิ่มวงการหมอลำแน่นอนรักนะครับในเสียงร้องเสียงลำว่าซั่นอ่ะขอเป็นกำลังใจให้น้องไดมอนด์เด้อครับผมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี น้องไดมอนด์ก็ตามหรือว่าอ่าหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี นะครับผมมีอ่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั่วโลกนะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไดมอนด์เด้อครับผมอย่าถิ่มอย่าป๋าเพิ่นถอเนาะนะฮะรูปหล่อเถอะเด้พี่น้องครับผมรูปหล่อ entertain ดีร้องก็ม่วนนะครับเนาะห่วยฟ้อนวาดแต่ละเทื่อนี่ห่วยแม่ยกพ่อยกนี่จนได้ลุกฟ้อนนำก้นนะครับผมก็คนหนึ่ง <laughs> เคยนั่งอยู่ใกล้ๆน้องไดมอนด์ออกมาผมแลนนะครับเนาะแลนมาให้กำลังใจแลนมาถ่ายรูปกับเพิ่นนะครับเนาะอ่าหวังว่าในอนาคตนะครับเนาะสิได้เห็นน้องไดมอนด์นะครับผมมีผลงานหวังว่าในอนาคตสิได้เห็นน้องไดมอนด์นะครับเนาะอ่าขึ้นฟ้อนหวานๆอยู่เทิงเวทีใดเวทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเวทีหมอหลองหมอลำนะครับเนาะที่เปิดโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่ก็หลายอยู่นะครับขอเป็นกำลังใจให้คือเก่าครับผมเอาเป็นว่าขออนุญาตปิดคลิปแต่ส่ำนี้พี่น้องครับผมฝากกำลังใจให้ช่องเจ๊หนึ่งนำกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำในเด้อพี่น้องครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ